สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พวกเราอยู่ที่โรงเรียนสตรีชื่อดังย่านคลองบางใหญ่นะคะ วันนี้พวกเราจะมาตามหาต้นสำมะงา
และนำเสนอเรื่องต้นสำมะงาค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะรับชมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ เย้
สำมะงา ชื่อวิทยาศาสตร์ เคนนินดา อิเนเม่ ชื่อวงศ์ เวอร์เวนีเซีย สมุนไพรสำมะงา มีชื่อท้องถิ่นอื่น ๆ ว่า เขี้ยวงู ของประจวบคีรีขันธ์ สาบแร้งสาบกา ของภูเก็ต และ สำลีงา ลำมาลีงา สำมะนา ของภาคกลางและภาคตะวันออก เป็นต้น
ลักษณะของสำมะงา ต้นสำมะงาจัดเป็นไม้กึ่งไม้เถาที่เลื้อยทอดลำต้นเกาะเกี่ยวขึ้นไป มีความสูงได้ประมาณ 1-2 เมตร แตกกิ่งก้านสาขามาก กิ่งก้านเป็นสีเทาหรือสีขาวมนๆ ออกสีน้ำตาลเล็กน้อย เปลือกลำต้นเรียบ เป็นสีขาวอมสีน้ำตาล ตามกิ่งอ่อนเป็นสีเขียวอมม่วง และมีขนปกคลุม ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด และวิธีการตอนกิ่งปักชำ จัดเป็นพันธุ์ไม้กลางแจ้ง เจริญเติบโตได้ดีในดินชื้นแฉะหรือตามริมแม่น้ำลำคลอง ชอบแสงแดดแบบเต็มวัน มีเขตการกระจายพันธุ์อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงอินโดนีเซีย ในประเทศไทยพบขึ้นตามชายป่าใกล้ๆลำห้วย และตามป่าชายหาด แต่ในปัจจุบันนี้เริ่มหายากมากขึ้นทุกที ใบสำมะงา เป็นใบเดี่ยว ออกเรียงตรงข้ามกันเป็นคู่ๆ ลักษณะของใบเป็นรูปรี ปลายใบแหลม โคนใบมนหรือแหลม ส่วนขอบใบเรียบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ 2-4 เซนติเมตร และยาวประมาณ 4-8 เซนติเมตร พื้นใบเป็นสีเขียวและมัน เมื่อขยี้จะมีกลิ่นเหม็นเขียว หลังใบและท้องใบเรียบ เนื้อใบบางและนิ่ม ก้านใบเป็นสีม่วงแดงยาวได้ประมาณ 1-2 เซนติเมตร
ดอกสำมะงา ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบและที่ปลายยอด ช่อหนึ่งจะมีดอกย่อยอยู่ประมาณ 3-7 ดอก แต่ส่วนมากจะพบเพียง 3 ดอก ดอกย่อยเป็นสีขาวและมีขนาดเล็ก มีกลีบดอก 5 กลีบ โดยกลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดยาวประมาณ 1 นิ้ว ส่วนปลายแยกเป็นกลีบสีขาว 5 กลีบ เมื่อบานจะกว้างประมาณ 8 มิลลิเมตร ส่วนกลีบเลี้ยงดอกเป็นสีขาว ลักษณะเป็นรูปถ้วย ดอกมีเกสรเพศผู้เป็นเส้นยาวสีม่วงจำนวน 5 เส้น เมื่อดอกร่วงโรยไปก็จะกลายเป็นผล ผลสำมะงา ลักษณะของผลเป็นรูปทรงกลม รูปกลมยาว หรือเป็นรูปไข่กลับ ก้นตัด แบ่งเป็นพูสี่พู มีขนาดประมาณ 1 ถึง 1.5 เซนติเมตร เนื้อนิ่ม ผิวผลเรียบเป็นมันลื่น เมื่อสุกแล้วผลจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีดำ พอแก่จะแห้งและแตกออกเป็นสี่ซีก ภายในผลแต่พู จะมีเมล็ดหนึ่งเมล็ด รวมเป็นสี่เมล็ดต่อผล
รากสำมะงา มีรสขม ใช้เป็นยาแก้ไข้หวัด เป็นยาขับลมชื้น แก้อาการปวดกระเพาะ แก้ตับอักเสบ ม้ามโต ใบมีรสขม เย็น แต่มีพิษ ใช้รักษาโรคมาลาเรีย เป็นยาฆ่าพยาธิ รักษาแผลเน่าเปื่อย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย